หนูร้อนแม่ยาย
ยิ้มหน่อยเก่งมากค่ะ ชวนดารินไปเล่นหน่อยลูกป่ะวิ่งป่ะ ชวนดารินไปเล่นหน่อย อ้าวเก่งจังเลย มาเร็วไปดารินเก็บกระเป๋าลูก อ้าว อ่ะบอกเขาสิโบอิงว่าต้องเป็นยังไงนักเรียนต้องเป็นยังไงลูกโบอิง
ต้องร้องไห้
เธอใช่อ่ะบอกเพื่อนหน่อยโอ้เพื่อนหน่อยเร็วโอ้
มานี่ดิ
เรียกทำไมยะฮะเรียกฉันทำไมยะเยดาริน
มานี่ลูก
ทำไมอ่ะ
พ่อมารับ
ใครมารับลูก ใครมารับหนู
แม่ยาย
ไหนอะคะคุยยังไม่เห็นเลย ไหน
ไม่รู้กันไหนอ่ะ
<laughs> ไหนอ๋อแซนดี้มาเอาน้องมาเอาเพื่อนไปด้วยลูกอะ เอาน้องไปด้วยน้อง เห็นไหมคนเก่งเห็นไหม แสดงว่าเขาติดเธอแล้วแหละ เอาเก็บให้เรียบร้อยลูก เก่งมากเอาปรบมือให้ดารินหน่อย ดารินเก่งไหมคะ ดารินหนูเก่งไหมคะเก่งแล้วค่ะไหนพูดสิคะเก่งค่ะ อ่ะไปลูกไปตั้งแถวเลย อะไรนะคะ
ที่เรียนอยู่ทุกวันเราจะไม่ที่ยกอะไรจะไม่ยกถ้าทุกคนมีความรับผิดชอบ
อะไร
ไปตามประโยชน์
นะไม่ครบไม่ทำง่ายรองเท้าเห็นอะไรอ๋อพวกเรารองเท้าจำไม่นานวางให้เรียบร้อยนะฝากเรียนทุกคน
5 6 7 8เปลี่ยนตัวไปท่าที่6กันเลย มือเอามือที่พื้นแล้วนับ1 ถึง 8 1 2 3 4 5 6 7 8เตรียมตัวไปทำท่าที่7กันเลย เต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อยออกกำลังกายกันต้องขยับเข้าจังหวะด้วยกันออกร่างกายท่าที่7ให้มองเท้าไปทางด้านซ้ายนับถึง8แล้วสลับไปทางด้านขวา1 2
เป็นอะไรคะลูก ฮะ เหม็น
หรือว่าไม่ได้อาบน้ำ
เหม็นใครอ่ะ
หรือว่าไม่ได้
อ่ะดมสิดมสิเขาเหม็นจริงเปล่าดมสิ ดารินไปดมสิ ฮะ เหม็นคนไหนอะลูก อ่ะดมที่ใช่เปล่า ใช่ทำไมหนูรู้ว่าใช่ล่ะคะ หรอ อ๋อไม่ได้อาบน้ำมาโอเคโอเคไหนหัวหน้าห้องแบบพิสูจน์สิว่าจริงเปล่า หัวหน้าห้อง
กล้องกันน้ำอยู่ใกล้กันเอาเลย
ไหนกันดั้มเอาเร็วกล้องมาพิสูจน์สิจริงเปล่า เราเป็นหัวหน้าห้องเราต้องดูแลลูกน้องด้วยลูกน้องมีความเดือดร้อน ว่าไงลูก
จริงครับจริงครับจริงครับ
จริงเหรอเอ้า วันชัย กูให้อาบน้ำมาหรือเปล่าลูก หนูไม่ได้อาบน้ำมาแล้วลูกเหรอ <laughs> ทำไมอ่ะ
ไปไหนลงหัวหน้าห้อง
ฮะ มาเร็วนั่งลง <laughs> นั่งลง โอ๊ย
ได้กินอะไรอยู่ใกล้ๆอ่ะ
หัวจะปวดนะเด็กๆนั่งลงลูกหลังตรงหลังตรง มีอะไรเปล่าคะ
ไม่ต้องงอ
ฮะ คุณอ๋อเป็นคุณหมอหนูเป็นคุณหมอใช่ไหมคะ
ได้
อ่ะในเรื่องคุณหมอต้องพูดกับคนไข้ก่อนว่ายังไงคะ
สู้ๆมาให้ทาน
อะไรนะคะ
ให้ทานน้อยคุยอยู่ไง
อ๋อคุณหมอต้องรักษาคนไข้ใช่ไหมคะอ่ะไปคุณหมอไปรักษาคนไข้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะคุณหมอค่ะ มีอะไรคะ
มีอะไร
ไหนพูดคะสิ
เยอะแล้ว
สวัสดีค่ะ ค่ะเก่งมากค่ะ
อะไรนะ
ค่ะ
เสีย เสีย
มาทำอะไร
มาดูแลยายมาดิ
โอ้ แป๊บนึง
ทำอะไร อยากกินนะอยากกินนะอะไรเอานี่ อะไร
ทำอะไรคะ
จะไปนี่ก่อนได้ไง
เอาไปสิคะไม่ต้องออกมาค่ะ
มาดิ
เรียกครูทำไม
นี่ชื่ออะไรนะ
คะ
นี่
คุณครูคะไหนพูดสิ
อันนี้ชื่ออะไร
อะไรคะ
อันนี้
อ๋อใช่อันนี้ลูกใช่ของดารินไหนของดารินอันไหนลูก ของดารินอันไหนคะไม่ใช่บารินเลข11ลูก1 กับ 1
อันนี้น้องอันนี้น้อง
ไหนนี่ดารินมาคุยกับครูก่อนดาริน เวลาหนูจะเรียกคุณครูเนี่ยเอาอย่าเท้าเซลอย่างนั้นสิลูกเวลาหนูจะเรียกคุณครูเอามือลงมาก่อนคุณครูคะ
อะไรนะ
คุณครูคะ มานี่สิคะ
อันนี้โต
ฮะ อะไรนะ อุ้ย
จิตลีแล้วอ่ะ
ดาริน
ไม่แพ้
ว่ายังไงคะไหนพูดกับครูก่อนเร็วมานี่เร็วเอา ดาริน โอ้ยหัวจะปวดค่ะคุณครู สนิทกับคุณครูมากขนาดนั้นเลยเหรอคะ มีอะไรเปล่าคะ อร่อยไหมกับข้าวอร่อยกดไลค์กดไลค์อร่อยกดไลค์ให้หน่อยโอเคเก่งมาก ฮะ
อร่อย
ไหนไหนไม่อร่อยบอกคุณครูดิ
โรบ้าไม่
ไหนอันไหนไม่อร่อยอันไหนชี้สิ
อันนี้ไม่อร่อยอันนี้ไม่อร่อยอันนี้ไม่อร่อย
อ้าวไม่อร่อยแล้วไก่หายไปไหนคะ เออ
อยากบ้านกินไก่หมดแล้ว
นั่นน่ะสิแล้วจะบอกไม่อร่อยได้ไง
อร่อยนี่ไง
กินไก่หมดแล้วบอกไม่อร่อยอ่ะหนูกินถั่วเขียวต้มเลยลูกอันนี้เขาเรียกว่าถั่วเขียวต้มนี่เห็นไหมคะเนี่ยเรียกถั่วเขียวต้ม
ไม่กินอันนี้
อ่ะกินหน่อยกินสองคำ
อันนี้ไม่กินอันนี้
อ่ะกินสองคำเลย เอาสิ สองคำ
ไม่กินแล้ว